สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษป .3 คุณครูกิ่งอุบลนะคะ อยู่ที่ 2 นี้เราก็จะเรียนเรื่อง My House เนื้อหาในบทเรียนนะคะก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆในบ้านหรือ rooms in the house นะคะ และก็การใช้คำถาม where ที่ไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปที่หน้าถัดไปเพื่อเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆในบ้านค่ะ House บ้าน House บ้าน Bedroom ห้องนอน Bedroom ห้องนอน Toilet ห้องส้วม หรือ Bathroom ห้องน้ำ ซึ่งบ้านเราก็จะใช้ทั้งสองคำใช่ไหมคะ ทั้งห้องน้ำห้องส้วมนะคะ ต่อไปนะคะ Living room ห้องนั่งเล่น Kitchen ห้องครัว Kitchen ห้องครัว Dining room ห้องรับประทานอาหาร Dining room ห้องรับประทานอาหาร Garden สวน Garden สวน Garage โรงรถ Garage โรงรถ ถ้าพร้อมแล้วเราไปหน้าต่อไปนะคะ เรียนรู้การใช้คำถาม where นะคะ การใช้ where ซึ่งแปลว่าที่ไหนนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะถามว่าคุณล้างหน้าที่ไหน Where do you wash your face? ตอบว่า I wash my face in the bathroom แล้วก็ให้ตอบคำถามถึงกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เลือกตอบตามความเหมาะสมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดหน้าถัดไปค่ะ ข้อ 1 ถ้าเราอยากจะถามว่าคุณนอนที่ไหน เราจะถามว่า Where do you sleep? คำตอบเราก็จะได้ว่า I sleep in the bedroom. ฉันนอนที่ห้องนอน ตัวอย่างข้อที่ 2 ถามว่าคุณดูโทรทัศน์ที่ไหน Where do you watch television? คำตอบก็ตอบว่า ฉันดูโทรทัศน์ที่ห้องนั่งเล่น I watch television in the living room. ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองฝึกถามตอบบ่อยๆนะคะ สู้ๆ